เพราะอะไร OCEAN LIFE ไทยสมุทรยังคงอยู่ในใจของคนไทยมายาวนานกว่า เจ็ดสิบห้า ปี ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงมหาศาลทั้งในบริบทโลก บริบทเอเชีย และบริบทไทย จนสามารถครองใจคนจำนวนมากทั่วประเทศ วันนี้ครับเรามาไล่เลียงบริบทที่แวดล้อม การเกิดขึ้น และการเดินหน้าวิวัฒนาการของ OCEAN LIFE ไทยสมุทรกันครับ คนไทยในยุคสมัยที่ไม่เข้าใจเรื่องประกันทำไมถึงเปิดใจยอมรับ OCEAN LIFE ไทยสมุทรสืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ จุดเริ่มต้นจริงๆของ OCEAN LIFE ไทยสมุทรนั้น ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองไปโน่นเลยนะครับ โดยใช้ชื่อว่าสินสวัสดิ์โดยเปิดได้ไม่นานครับก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองซะก่อน ก็เลยจำเป็นต้องหยุดทำการไปตามสถานการณ์ล่ะครับพอสงครามโลกครั้งที่สองจบลง เศรษฐกิจเริ่มต้นฟื้นตัวกลับมาครับในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงถือฤกษ์กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่ง พร้อมใช้ชื่อใหม่เป็นภาษาจีนว่าอังสุง ที่หมายถึงความปลอดภัยและราบรื่น ซึ่งชื่อจีนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้เช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญครับ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จึงถือเป็นวันเกิดของบริษัทอย่างเป็นทางการจนทุกวันนี้ ส่วนชื่อภาษาไทยนั้นนะครับ บริษัทอังสูงหรือว่าโอเชียนก็เลยใช้ชื่อว่าไทยสมุทรพาณิชย์ประกันภัย ที่มาของชื่อไทยสมุทรก็เริ่มสร้างตำนานนับตั้งแต่นั้นมา ผ่านไป สี่ ปีหลังเปิดกิจการ บริษัทขาดทุนเกือบ สี่สิบ ล้านบาท เหตุผลก็คือการขายประกันชีวิตแบบสามัญนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะทุนประกันสูง เบี้ยประกันสูง กลุ่มเป้าหมายจึงเป็นคนรวย เศรษฐี เจ้าสัว ซึ่งมีจำนวนไม่มากนะครับ และทุกบริษัทประกันภัยสมัยนั้นต่างก็แย่งชิงลูกค้ากลุ่มเดียวกันนี้ เรียกว่าเป็น Red Ocean และเมื่อสถานการณ์ของบริษัทดูท่าจะไม่ดี ทางออกก็เลยต้องหาคนมาช่วยกู้วิกฤตนี้ และผู้ที่เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากในเวลาต่อมา ก็คือคุณกฤษอัศกุล ซึ่งทำงานตำแหน่ง Chief of Policy Loan ที่นิวยอร์กได้กลับมากอบกู้สถานการณ์ของบริษัทไทยสมุทรพาณิชย์ประกันภัย ช่วงแรกก็ทำอะไรไม่ได้มากครับ คุณกฤษจึงได้ตัดสินใจนำหุ้นโรงงานทอผ้าที่มีอยู่ มาแลกกับหุ้นบริษัทประกันที่กำลังขาดทุนหนักถึง สี่สิบ ล้านบาท เมื่อได้อำนาจการบริหารมาอยู่ในมือแล้วครับ ก็ถึงเวลาที่จะได้นำเอาความรู้ ประสบการณ์ ความเป็นมืออาชีพ ที่ได้สัมผัสมาจากต่างประเทศ รวมถึงการศึกษาจากตำราต่างๆ มากมาย เอามาใช้เป็นกลยุทธ์ในการกู้สถานการณ์ครับ ซึ่งสรุปได้ สาม เรื่องหลักๆครับ หนึ่ง ใช้จ่ายอย่างประหยัด สอง ครับ ทำงานหนัก และ สาม เร่งการฝึกอบรม และเมื่อบริษัทเดินตามนโยบายนี้ครับ จนมีเงินหมุนเวียนดีขึ้น โดยเป็นผลมาจากการบริหารคนให้มุ่งมั่นขยันทำงาน โดยทำตัวเป็นต้นแบบครับ และช่วยเพิ่มศักยภาพให้พนักงานนั้นมีความเก่งรอบด้าน สิ่งที่คุณกฤษได้ริเริ่มผลักดันต่อมานั่นก็คือการทำให้คนทุกกลุ่มทุกชนชั้นนั้นสามารถเข้าถึงประโยชน์ของประกันชีวิตให้ได้มากที่สุดโดยคิดต่างจากบริษัทประกันทั่วๆไปในขณะนั้นครับที่เน้นจับกลุ่มคนเมืองหรือคนที่มีเงินคนที่มีฐานะเท่านั้นแต่คุณกฤษมองสวนออกไปที่กลุ่มคนนอกเมืองต่างจังหวัดเรียกได้ว่าคุณกฤษมองถึงการนำประกันชีวิตไปช่วยคนก่อนเป็นสิ่งแรกแม้จะได้กำไรน้อยครับแต่ก็ยังได้ช่วยคน โอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรในวันนั้นจึงเบนเข็มออกไปช่วยดูแลคนรากหญ้าต่างจังหวัดให้ได้มีโอกาสในการเข้าถึงประโยชน์ของประกันชีวิตอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมเรียกได้ว่าโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรเป็นบริษัทประกันแห่งแรกที่ริเริ่มเสนอประกันแบบอุตสาหกรรมหรือออมทรัพย์สงเคราะห์ขึ้นในประเทศไทย โดยมีจุดเด่นครับคือทุนประกันไม่สูงมากเบี้ยประกันไม่แพงเหมาะกับสภาพเศรษฐกิจในยุคนั้นส่งผลให้เกิดการขยับขยายธุรกิจรวมทั้งสาขาต่างจังหวัดไปทั่วประเทศและมีการพัฒนาด้านต่างๆอย่างไม่หยุดยั้งจนกลายเป็นบริษัทประกันชั้นนำอันดับหนึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับด้วยความคิดริเริ่มบุกตลาดแนวใหม่ครับที่มุ่งช่วยคนไทยทุกคนมีโอกาสเข้าถึงประโยชน์ของการประกันชีวิตได้ง่ายๆช่วงเวลานี้เองครับถือเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้พลังความรักในการขับเคลื่อนองค์กร รักจึงเป็นแรงขับเคลื่อนโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรทั้งรักธุรกิจ รักทีมรักลูกค้าและรักสังคมมาจนทุกวันนี้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นให้ใช้รัก นำทางเป็นพลังต่อไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าถามถึงไทยสมุทรคนในยุคนั้นก็จะนึกถึงสโลแกนที่ติดปากคือไทยสมุทรยึดมั่นคำสัญญาโดยใช้สโลแกนนี้ในโฆษณาทางโทรทัศน์ติดต่อมาหลายปีด้วยกันปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับหลังจากใช้สโลแกนไทยสมุทรยึดมั่นคำสัญญามาหลายทศวรรษก็ถึงเวลาในการรีแบรนด์ขนาดใหญ่ให้ทันยุคสมัยด้วยแนวคิดการเป็นเพื่อนที่จะช่วยดูแลชีวิตลูกค้าและใช้สโลแกนเพื่อนคู่ชีวิต ตลอดไป จนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับก็ถึงยุคของคุณนุสราอัศกุลบัญญัติปิยพจน์ ซี อี โอ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการคนปัจจุบันครับได้รับเลือกเข้ารับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการคนใหม่ซึ่งเป็นอีกจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาต่อมาอีกมากมายโดยนำ Ocean Life ไทยสมุทรก้าวผ่านยุคต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุคอินเทอร์เน็ต ยุคเว็บ ดอท คอม ยุคโซเชียล ผู้คนได้เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตวิธีความคิดไปจากอดีตมากบริษัทครับจึงต้องทบทวนจุดยืนวิสัยทัศน์คุณค่าของแบรนด์ให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปนี้เอง และ Ocean Life ไทยสมุทร ก็ค้นพบคุณค่าแห่งรักที่สั่งสมมานานตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท สืบทอดกันเรื่อยมา ซึ่งเป็นคุณค่าที่ลูกค้าจับต้องได้ง่าย และเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ บริษัทจึงได้ refresh brand อีกครั้ง โดยใช้ tagline ใหม่นะครับว่า รักคือพลังของชีวิต หรือ Love empowers your life tagline นี้ครับใช้ทั้งเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อลูกค้า และยังส่งมอบเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของทุกคน นับตั้งแต่นั้น หรือเรียกว่าเป็นการสืบสาน Love Mission จากรุ่นสู่รุ่นถึงปัจจุบัน แต่ OCEAN LIFE ไทยสมุทรถึงจะ refresh brand ให้เข้าถึงคนเมืองมากขึ้น แต่ก็ไม่ทอดทิ้งประกันอุตสาหกรรม โดยยังยืนหยัดเจตนารมณ์ที่จะทำให้ประกันชีวิตเข้าถึงคนทุกชนชั้นได้ง่ายๆ พร้อมนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยเสริมเพื่อให้ตอบโจทย์ได้ทุกเจเนอเรชัน เรื่องราวทั้งหมดนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ OCEAN LIFE ไทยสมุทรได้ใช้พลังความรักในการขับเคลื่อนเดินหน้า โดยมีลูกค้าประชาชน ทุกกลุ่ม ทุกชนชั้น เป็นเป้าหมายที่ต้องการส่งมอบคุณค่าและประโยชน์ของการประกันชีวิต ให้ทุกคนนั้นได้เข้าถึงได้ง่ายๆ แม้จะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ทุกคนต้องพร้อมเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนอีกมากมายในอนาคตครับ เจ็ดสิบห้า ปี OCEAN LIFE ไทยสมุทรประกันชีวิต วันนี้พร้อมแล้วครับที่จะก้าวสู่โลกใหม่เพื่อชีวิตและสุขภาพที่ดีของคนไทย โอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรประกันชีวิตรักคือพลังของชีวิต